มีน้องๆหลายคนเลยนะครับ ถามพี่มาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราชอบอะไรถนัดอะไร จะเรียนต่ออะไรดี หรือจะหาความถนัดของตัวเองเพื่อไปต่อยอดด้านอาชีพยังไง คือจริงๆแล้วพี่ก็เคยเจอปัญหานี้นะครับ ช่วงที่พี่เข้าม สี่ ใหม่ๆ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พี่ชอบดนตรีมากๆ เพราะอยากเป็นครูดนตรีด้วย เรียกได้ว่าคลุกคลีอยู่กับดนตรีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็มีตอนหลังที่เริ่มเบื่อก็เลยลองไปเรียนคำนวณดู ปรากฏว่าเรียนคำนวณแล้วไปไม่ไหวเฉยเลยครับ ก็เลยลองหาอะไรที่มันเกี่ยวกับการคำนวณแล้วก็ผสมกับศิลป์ไปด้วย นั่นก็คือเกี่ยวกับการออกแบบ เคยฝึกจริงๆจังๆอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็ได้แป๊บเดียวไม่ไหว ก็เลยลองเปิดใจให้กับกฎหมาย นั่นก็คือสิ่งที่พี่แอนตี้มาตลอด ปรากฏว่าพี่ดันชอบเฉยเลย เพราะว่ามันต้องใช้ความจำบวกกับการวิเคราะห์ ซึ่งพี่เป็นคนที่ชอบวิเคราะห์อยู่แล้วว่า ก่อนที่มันจะผิดในเรื่องนี้เรื่องนี้มันต้องเข้าองค์ประกอบอะไรบ้าง สุดท้ายพี่ก็เลยเลือกกฎหมายครับ ดังนั้นคำแนะนำที่พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนก็คือลองทำหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือว่ากีฬา วิชาการลองหลายๆอย่าง น้องๆอาจจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบในอย่างใดอย่างหนึ่ง บางทีนะครับสิ่งที่เราชอบอาจจะเป็นสิ่งที่เราแอนตี้มาตลอด หรือว่าสิ่งที่เราพยายามตัดสินมาตลอดว่าเราไม่ชอบมัน ก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูนะครับ ลองทำหลายๆอย่างว่าเอ่ออะไรที่เรายังไม่เคยทำก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เจอสิ่งที่เราชอบเองครับขอบคุณครับ